สวัสดีค่ะ ดิฉันนิสิตเภสัชศาสตร์อวติปดือเรศนะคะ จากมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ตอนนี้ก็ฝึกปฏิบัติงานเภสัชกรรมชุมชนค่ะ ที่ร้านยาอุ่นใจฟาร์ม่านะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็จะพาทุกคนไปเรียนรู้เกี่ยวกับโรคคอหอยอักเสบนะคะ หรือ Pharyngitis ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมรับชมและรับฟังแล้วก็เรียนรู้กันได้เลยค่ะ
Pharyngitis Pharyngitis หรือคอหอยอักเสบ Pharyngitis คืออะไร Pharyngitis ก็คือการอักเสบของคอหอย หรือภาวะที่ทำให้เกิดการอักเสบภายในลำคอ ทำให้เกิดการระคายเคืองในลำคอหรือเจ็บคอได้ สาเหตุและปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดคอหอยอักเสบ ส่วนใหญ่แล้วการเกิดคอหอยอักเสบมักจะเกิดการติดเชื้อจากไวรัส เช่น ไรโนไวรัส โคโรนาไวรัส อะดีโนไวรัส ส่วนน้อยที่มักจะติดเชื้อจากแบคทีเรีย โดยกลุ่มแบคทีเรียที่สามารถติดเชื้อได้ คือกรุ๊ป A Beta Hemolytic Streptococcus อาการแสดงของผู้ป่วยคอหอยอักเสบ ผู้ป่วยมักจะมีอาการเจ็บคอ มีไข้ ปวดหัว คลื่นไส้อาเจียน ปวดท้อง ในบางรายอาจจะมีน้ำมูกไหลหรือไอได้ เมื่อกดต่อมทอนซิล อาจจะมีบวมแดง อักเสบ มีหรือไม่มีจุดหนองก็ได้ ผู้ป่วยอาจจะมีต่อมน้ำเหลืองที่คอโต กดเจ็บ ซึ่งในร้านขายยาอาจจะให้ผู้ป่วยพิจารณากดบริเวณต่อมน้ำเหลืองตรงคอ หากมีคอโตหรือกดเจ็บ ก็อาจจะเป็นอาการของคอหอยอักเสบได้ค่ะ การวินิจฉัยและการรักษา ส่วนใหญ่แล้วการติดเชื้อทางทางเดินหายใจมักจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัส และสามารถหายเองได้โดยที่ไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะเลย จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องวินิจฉัยแยกระหว่างการติดเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย เพื่อที่จะมีการจ่ายยาปฏิชีวนะได้อย่างเหมาะสมค่ะ สำหรับวันนี้เราก็จะมีเกณฑ์ประเมินง่ายๆนะคะ ในการประเมินกรณีที่จะต้องใช้ยาปฏิชีวนะ ก็คือ Melzack Score ค่ะ โดยที่ผู้ป่วยเนี่ยอาจจะประเมินอาการของตัวเองเบื้องต้น หรืออาจจะมาให้เภสัชกรใกล้บ้านเนี่ยประเมินให้ก็ได้นะคะ โดยที่เกณฑ์คะแนนเนี่ยก็จะเป็นดังนี้ค่ะ หากผู้ป่วยมีไข้มากกว่า สามสิบแปด องศาจะเป็น หนึ่ง คะแนน ไม่มีอาการไอ หนึ่ง คะแนน มีต่อมน้ำเหลืองบริเวณคอกดเจ็บ หนึ่ง คะแนน มีทอนซิลบวมแดงหรือมีจุดหนอง หนึ่ง คะแนน ถ้าผู้ป่วยอายุ สามถึงสิบสี่ ปี หนึ่ง คะแนน อายุ สิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปี ศูนย์ คะแนน อายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปอยู่ที่ลบหนึ่งคะแนนค่ะ หากมีการประเมินแล้วมีคะแนนตั้งแต่ สอง คะแนนขึ้นไป ก็อาจจะพิจารณาให้ยาปฏิชีวนะกับผู้ป่วยได้ค่ะ แต่ในการประเมินการให้ยาปฏิชีวนะให้กับผู้ป่วยเนี่ย ผู้ป่วยจะต้องปรึกษาเภสัชกรทุกครั้งนะคะ เพื่อที่เภสัชกรเนี่ยจะดูจะได้ซักประวัติให้กับผู้ป่วยได้ ดูโรคประจำตัวของผู้ป่วยด้วย ดูยาที่ผู้ป่วยใช้ในปัจจุบัน หากเป็นผู้ป่วยหญิงก็จะต้องดูการตั้งครรภ์หรือว่ามีการให้นมบุตรหรือไม่ และจะดูการแพ้ยาของผู้ป่วยค่ะ และหากมีการประเมินแล้วผู้ป่วยไม่ได้ติดเชื้อแบคทีเรีย แต่เป็นการติดเชื้อไวรัส ซึ่งมันก็สามารถหายเองได้ แต่หากผู้ป่วยเนี่ยต้องการยาเราก็ให้ยารักษาตามอาการได้ค่ะ ถ้าเขามีไข้นะคะ เราก็จะให้เป็นตัวยาพาราเซตามอลค่ะ ห้าร้อย มิลลิกรัม ให้รับประทานครั้งละ หนึ่ง เม็ดทุก สี่ หรือ หก ชั่วโมง แต่ใน หนึ่ง วันห้ามกินเกิน แปด เม็ดนะคะ หากมีไข้แล้วก็มีเจ็บคอด้วย แต่ว่ายังไม่มีทอนซิลบวมแดงหรือต่อมน้ำเหลืองที่คอกดเจ็บเนี่ย ก็จะพิจารณาให้ยาในกลุ่มแก้ปวดค่ะ ที่รู้จักกันดีนะคะ ก็จะเป็นยาในกลุ่ม เอ็นเซด หรือตัวไอบูโปรเฟน สี่ร้อย มิลลิกรัม โดยเราจะให้ผู้ป่วยเนี่ยกินครั้งละ หนึ่ง เม็ดวันละ สาม ครั้งหลังอาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะ ต้องกินหลังอาหารทันทีแล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆนะคะ เพราะยาเนี่ยระคายเคืองกระเพาะอาหารนะคะ อีกทั้งเรายังสามารถให้สเปรย์พ่นคอให้กับผู้ป่วย เพื่อบรรเทาการเจ็บคอ ระคายเคืองคอ ลดการอักเสบบริเวณช่องปากและลำคอได้ค่ะ
การปฏิบัติตัวเมื่อผู้ป่วยเป็นคอหอยอักเสบ หากผู้ป่วยมีการกินยาปฏิชีวนะ จะต้องรับประทานยาติดต่อกันจนหมดเพื่อป้องกันเชื้อดื้อยา ให้ผู้ป่วยพักผ่อนให้เพียงพอและดื่มน้ำสะอาดให้มากๆ อย่างน้อยวันละ แปดถึงสิบ แก้ว ถ้ามีอาการเจ็บคอให้รับประทานอาหารอ่อนๆ เช่น ข้าวต้ม โจ๊ก น้ำซุป เป็นต้น ไม่ทานอาหารที่มีรสจัดหรือเผ็ดจัด ของทอด ของมัน เพราะจะทำให้เกิดการระคายเคืองที่ต่อมทอนซิลได้ ให้อยู่ห่างจากสิ่งที่ทำให้เกิดการระคายเคือง และอาจจะทำให้อาการของต่อมทอนซิลแย่ลง เช่น อากาศแห้ง ฝุ่น ควันบุหรี่ เป็นต้น
หากผู้ป่วยรู้สึกว่ามีอาการคอหอยอักเสบ แนะนำให้ปรึกษาเภสัชกรนะคะ จะได้ทำการรักษาและใช้ยาได้อย่างถูกต้อง ด้วยความปรารถนาดีจากร้านขายยาอุ่นใจฟาร์ม่า ร้านยาอุ่นใจฟาร์ม่า ยินดีให้บริการเสมอนะคะ ขอบคุณค่ะ